สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ Android Cine Gamer นะครับผม ก็หายกันไปนานประมาณไม่นานหรอกครับ สี่ห้า วันครับผม วันนี้จะมาสอนทำปุ่มบาร์นะครับ ปุ่มบาร์นะครับ บาร์ด้านล่างนะครับ ด้านล่างหน้าจอที่มันมี สาม ปุ่มตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะแล้วก็ปุ่ม home แล้วก็ อันนี้นะครับผม ผมจะมาสอนทำนะครับ อย่างแรกคุณต้องมี Xposed นะครับ Xposed หรือ Xposed Installer อะไรนี่แหละครับ ตัวนี้นะครับผม นะครับ ลิงก์โหลดผมก็ ให้ไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับผม เดี๋ยวแล้วคุณก็กดเข้าไปติดตั้งมันนะครับ วิธีติดตั้งก็ผมก็จะย้ำเสมอนะครับ ให้เข้าไปที่ Framework นะครับผม นะครับแล้วก็ไปติดตั้งและอัปเดตตัวนี้นะครับผม แล้วกดตกลงครับ เครื่องมันจะ reboot ให้หนึ่งครั้งนะครับ พอ reboot มาแล้วก็ให้คุณกดไปเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับผม นี่ครับได้หาให้คุณเลื่อนหาไปที่โหมดตัว G นะครับ ให้คุณไปหาคำว่า G R A V I T Y แล้วก็ B O X แล้วก็ K K นะครับ ตัวนี้นะครับผม คุณไปเลื่อนหานะพอเจอแล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงเวอร์ชันนะครับ แล้วคุณก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ มันจะเด้งมาให้ติดตั้งนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ พอติดตั้งเสร็จอย่าเพิ่งเปิดนะครับ กดเข้าไปที่ Xposed ก่อนนะครับ ไปที่โมดูลนะครับผม นะครับ ให้คุณติ๊กตรงนี้ไว้นะครับ คุณจะเห็นนะครับ แล้วก็ พอติ๊กเสร็จแล้ว คุณก็ ไปที่ Framework รู้สึกว่ามันจะได้ reboot เยอะไปหน่อยนะครับ เราก็กดไปที่ Soft Reboot นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องก็จะ reboot พอต่อจากนั้นแล้ว reboot เสร็จก็สามารถเข้าแอปตัวนี้ได้เลยนะครับ ที่เราไปหาดาวน์โหลดมานะครับผม เดี๋ยวพอขึ้นอย่างนี้แล้ว คุณเลื่อนลงมาอันที่สามนะครับ ตัวนี้นะครับผม กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนตัวนี้มันจะปิดอยู่นะครับ ให้คุณเปิดนะครับผม แล้วก็ติ๊กตัวนี้ไว้เลยนะครับ ติ๊กไว้ตามผมเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็อันที่นี้นะครับผม โอเค ก็ติ๊กตามเลยนะครับผม นะครับ ส่วนไอ้สามอันนี้ที่มันมีขีดสีส้มตรงนี้นะครับ อันนี้มันจะเป็น เอ่อความใหญ่ความเล็กของปุ่มนะครับ ถ้าใครโทรศัพท์หน้าจอ ไอริส สามหกศูนย์ เหมือนผมก็ ให้แนะผมแนะนำครับให้เอา หกสิบห้า ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนใคร ไอริส สามห้าสาม ก็แนะนำให้เอาประมาณ หกสิบ หรือ เอ่อ หรือประมาณสัก หกสิบเอ็ด นะครับ หกสิบ หรือ หกสิบเอ็ด นะครับ ส่วนใครหน้าจอใหญ่ๆก็แนะนำให้เอาร้อยหนึ่งนะครับ แต่ผม หน้าจอเล็กผมก็เอาประมาณ หกสิบห้า แล้วกันนะครับ โอเคครับ พอเสร็จแล้วคุณก็ กดปุ่มปิดเครื่องค้างไว้นะครับแล้วคุณก็รีบูตนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ รีบูตเสร็จแล้วมันก็จะขึ้น ไอคอนปุ่มบาร์ด้านล่างนะครับ ปุ่มบาร์แบบ เออนี่ครับ นี่แบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็ <coughs> ส่วนใครที่ชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกันเยอะๆ